คุณวัฒนาครับคุณวัฒนาเป็นผู้มีปัญหาในเรื่องของโลลรคริสีดวงทวารน,นะครับใช่ไหมฮะนะครับเป็นโรคลิศสีดวงทวารมีอาการหอบแล้วก็มีปวดศรีรษะด้วยทางแรกๆสุดนั้นมันจะเกิดอาการออกเลือดเป็นเลือดออกมาเวลาถ่ายเป็นเลือดอเลลวลาเราเข้าห้องน้ํานั้นมันจะออกเลือดมันตอนแรกนั้นมันจะออกมาในน้อยมันจะย้อยติกๆๆ๊กติ๊กติดฟียงอะไร ผมดูมันก็ออกเป็นเลือดอพอหลังจากนั้นมันก็จะคันพอมันคันพอมันคันมากๆนะพอเวลาเราเข้าห้องน้ําพอเวลาเราเข้าห้องน้ํานั้นมันออกยากมันจะแข็งพอมันแข็งนั้นมันจะออกมาด้วยครับมันออกมาประมาณสองนิ้วสองนิ้วนั้นก็ถ้าเราทําธุระอะไรเสร็จนี้พูดง่ายๆนะต้องต้องใช้มือ ยัดเข้าไปคือปกติถ้าคนที่ท้องผูกเป็นประจำเป็นโรคท้องผูกไหมคะท้องผูกแต่ก่อนเป็นใครเป็นครับถ้าท้องผูกเป็นประจำเวลาถ่ายเนี่ยนะคะมันจะก่อให้เกิดอาการระคายเคืองครับแล้วคนท้องผูกเนี่ยจะต้องใช้แรงเบ่งค่อนข้างเยอะนะคะทีนี้พอแรงเบ่งเยอะเนี่ยนะคะจากการที่เราเบ่งเนี่ยมันจะทําให้หลอดเลือดดําบริเวณนั้นขยายตัวครับพอมันขยายตัวนะคะมันก็เกิดการอักเสบ พออักเสบมันก็นานเข้านานเข้ามีอาการลายเครืองคละขายเครืองมันก็จะเป็นติ่งเนื้อค่ะพอเป็นติ่งเนื้อยื่นออกมาเนี่ยเวลาเราถ่ายออกมาเนี่ยถ้าไปกระทบมันหลอดเลือดดำเนี่ยเนื่องจากมันขยายตัวแล้วหลอดเลือดมันก็จะบางบมันก็จะเปราะง่ายค่ะพอไปกระทบมันก็ขาดพอขาดมันก็หยดออกมาเป็นเลือดสดๆอ่อนะอาฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีสาเหตุคือเป็นคนถ่ายยากครับผมนะครับแล้วก็เป็นลิซิดดวงเป็นมากี่ปีครับ ผมเป็นมาทั้งหมดสิบห้าปีโอ้สิบห้าปีไอหยดติงติงยี่สิบห้าปีเหรอฮะที่มันหยดนั่นก็มันประมาณสักสามเดือนประมาณสามเดือนพอหลังจากนั้นมันก็จะออกมาในอยู่สละอย่างนั้นเลยมันออกมามันจะอยู่อย่างนั้นแหละ oh. มันจะออกมายาวๆแค่นี้แหละแล้วไม่ไม่ไปหาไปหาหมอแล้วมีกินยา,หาหไปทําอะไรไหมฮะผมไปหาหมอไปฉีดยา ตามใจหมอตรงหนที่ว่าดีใช่ไหมเราเก็บเราอยากจะหายไปฉีดช่วงนั่นไปฉีดยาหมอก็บอกว่าเออฉีดวันนี้เดือนหน้าแกนัดเขาไปสามเดือนฉีดมันก็อยู่ได้ออพอหลังจากสามเดือนมาอยู่ที่บ้านเดือนหนึ่งมันก็ออกมาอีกพอถึงก็มากินตัวนี้มากินบินนี่ออพอผมมากินตัวนี้โลกที่ว่าผมเป็นลิสเซดวงนะผมพูดได้จริงๆเลยบ่า ถ้าใครไม่กินตัวนี้ก็คิดใหม่คิดใหม่มากินก่อนกินแล้วทุกอย่างที่กินมานี้อย่าให้ใครหลอกได้อคือเราต้องเชื่อตัวเราเองคือคือตอนมาคุณเซทแนะนําให้มารับประทานก็ทานครับทานอยู่นานแค่ไหนถึงหายผมทานก็ประมาณยี่สิบกว่าวันยี่สิบกว่าวันมันก็เข้าไปเข้าไปเข้าไป บิมมันเข้าไปทำอะไรในในในปฏิกิริยาเรื่องของอาการลิสีดวงของคุณวาสนาครับคือบิมนี่มันก็มี gm1 ที่มีริ์ต้านการอักเสบแล้วก็ระงับปวดนะคะเพราะฉะนั้นการอักเสบก็จะลดลงนอกจากนี้บิมเนี่ยยังไปทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะะมันก็จะปรับตัวเองนะะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ก้อนเนื้อเนี่ยค่อยๆลดลง ลดลงไปทีละนิดทีละนิดจนกระทั่งหายไปที่สุดอย่างนี้เนี่ยถ้าคือบิมมันไม่ใช่ยา uh huh. เพราะฉะนั้นมันไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุอย่างเดียว uh huh. มันไปปรับอะไรในตัวคุณคุณวาสนาครับอาจารย์คือถ้า,ถ,าถ้าจะพูดถึงบิมเนี่ยบิมมีผลปรับระบบภูมิคุ้มกันครับแต่ว่าการปรับระบบภูมิคุ้มกันน่น่าจะไปทางด้านอื่นมากกว่าที่จะมาทาง ริสีดวงทวารคือริสีดวงทวารเนี่ยมันเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุจากอาหารการกินจากพฤติกรรมของตัวเราเองเช่นเข้าห้องน้ําไม่สม่ําเสมอไม่เป็นเวลาทุกเช้าหรืออาจจะเครียดมากๆอันนี้ก็ทําให้เกิดริสีดวงได้นะคะทานอาหารที่มีกากใ่น้อยทีนี้บิมเนี่ยอาจจะไปปรับอย่างอื่นทางร่างกาย <c oughs> แล้วก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาแต่ว่าที่ริดแน่ๆก็คือ GM 1อมวันเนี่ยไปลดการอักเสบและงับปวดแน่แล้วก็มีผลต่อหลอดเลือดครับก็คือ <ใช S 2> ทําให้อาการลิษีดวงนี่มันหายไวคือ <c oughs> อย่างที่ที่เรียนกันอยู่ทุกๆครั้งน,นะครับว่าผลิตภัณฑ์บริงของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยานะครับไม่ใช่ว่ากินปุ๊บหายปับ๊บหรือกินปุ๊บรู้สึกดีขึ้นปั๊บนะครับมันต้องใช้เวลาในการที่จะรอบสมดุลของภูมิคุ้มกันของเราครับคุณต้นครับผมอยากจะเรียนว่า พรารายการนี้ออกไปทางทีวีนะสิ่งที่อาจารย์นำพายกับผมพูดเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เราได้จากการทดลองทดสอบผลิตภัณฑ์อาหาร uh huh. เราไม่ได้ทำยาครัเราทำอาหารแล้วเป็นแต่ว่าเมื่อเราเห็นว่าอาการคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนะี่ยมันอาการดีขึ้นอเราก็เลยอยากจะรู้อาจารย์ลำพยว่าจริงๆแล้วมันทำยังไงครับเราก็เลยไปติดตาม สิ่งที่อาหารที่เราให้กินเนี่ยมันทําอะไรกับกับตัวเราแล้วเจาะเข้าไปถึงเม็ดเลือดขาว <Yeah. S 2> ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงจากการกินอาหารที่เราให้นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจาะเข้าไปเราก็ได้เดินข้อมูลนักวิทยาศาสตร์อย่างเรามันซุกซนะ่ะเราอยู่เฉยเฉยไม่ได้เมื่อมีข้อมูลที่เราไม่สงสัยเราก็ต้องพิสูจน์ <Yeah. S 2> เมื่อเป็นเมื่อข้อมูลออกมาชัดเจนอย่างนี้เราก็ทําให้อธิบายบแต่พออธิบายลึกๆปุ๊บ แลายลายคนบอกเฮ้ย hey, นี่มันเป็นยาหรือเปล่านะฮะก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้คืออาหารเพียงแต่เราใช้ความรู้วิทยาศาสตรข์ของภูมิคุ้มการวิทยาขั้นสูงสุดเข้าไปศึกษาว่ามันทําให้อาหารที่เรากินทําให้เราดีขึ้นอย่างไรคือคพูดง,ง่ายๆลครับอาหารที่เราทานทุกวันนี้เนี่ยถ้ามันถูกสุขลักษณะ นะครับตรงตามสารอาหารที่ร่างกายต้องการมันก็คือยาดีๆนี่เองใช่ครับนะครับไม่ได้ไปเพิ่มเติมอะไรพิเศษเข้าไปเลยนะครับเอาละขอบคุณคุณวาสนามากนะครับเอ,เอาละมาถึง